สวัสดีค่ะก็มาพบกับช่องของแป้ง Pretty Pie อีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ลุคที่แป้งจะมาแต่งนะคะ ก็จะมีความแบบเป็นโทนสีน้ำตาล มีความแบบฝอกรุบกรุบฝอเบาๆ แต่ไม่ได้ฝอแบบตะโกนอะไรขนาดนั้น ก็ยังมีความน่ารักอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ โดยโทนสีหลักๆ ที่เราจะใช้ในการแต่งเนี่ยก็จะเป็นโทนสีแบบน้ำตาล แล้วก็มีสีนูดมาปนนิดนึง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แล้วก็มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยสำหรับตัวสกินแคร์ที่แป้งจะมาใช้ลงก่อนแต่งหน้าวันนี้นะคะ แป้งจะใช้เป็นยี่ห้อเดิมเลยเป็นของ Naturista นะคะ แต่วันนี้จะลองเปลี่ยนสูตรดูเนาะจะใช้เป็นสูตรของ White Tea นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยแป้งได้มีโอกาสลองใช้ทั้งสองสูตรของเขาแล้วนะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีประมาณ สามถึงสี่ สูตรเนาะเพื่อนๆลองไปหาอ่านดูได้เนาะตัวนี้นะคะที่แป้งใช้ไปจนหมดขวดแล้วเนี่ยตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดสิวอักเสบหรือว่าสำหรับคนที่ประสบปัญหาผิวเนาะส่วนตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของอาการลดริ้วรอยลดรอยดำรอยแดงบนหน้าแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเนาะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงรองพื้นกันเนาะ ต่อไปก็มาลงคอนซีลเลอร์กันเลยเนาะ แป้งก็จะเน้นลงบริเวณใต้ตานะคะ เพราะว่าแบบเป็นคนที่ใต้ตาดำมากนะคะ ก็จะต้องเน้นตรงนี้เป็นพิเศษ แล้วก็ตรงส่วนของสันจมูกเนาะ ให้ดั้งมันมีความพุ่งขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลงตามรอยสิว ต่างๆที่เราต้องการจะปกปิดเลยเนาะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเซตผิวด้วยแป้งของ Maybelline Fit Me เนาะใช้คู่กับแปรงนะคะ เพราะว่าเราต้องการความบางเบาเนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการการปกปิดหรือว่าเน้นปกปิดเนี่ยก็สามารถใช้พับได้เลยเนาะ หลังจากที่เราใช้แป้งเซตผิวหน้าเสร็จแล้วเนี่ยแป้งก็จะมาลง contour นะคะกรอบหน้าให้มันดูมีความชัดขึ้นเนาะโดยแป้งจะใช้สีน้ำตาลสีนี้นะคะจาก palette ของ I'm Annie เนาะเพราะแป้งรู้สึกว่าสีน้ำตาลเขาคือแบบ มันละมุนมากมันน่ารัก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาใช้เป็น palette นี้เนาะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่อยากให้กรอบหน้าหรือว่าโครงหน้าเราดูชัดเกินไปเนี่ยก็ไม่ต้องลง contour ก็ได้เนาะเพื่อนๆก็ข้ามไปขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ และเราก็เดินทางกันมาถึงขั้นตอนของการแต่งตานะคะแป้งก็จะมาใช้เป็น palette เดิมเลยเนาะที่ใช้ในการไฮไลท์กรอบหน้าเมื่อกี้เลยนะแป้งก็จะมาใช้เป็นสีเนื้ออ่อนๆหรือว่าสีชมพูในการลงเปลือกตานะคะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะมาใช้โทนสีที่มันเข้มขึ้นมานิดนึงก็คือสีน้ำตาลสีนี้เนาะในการลงบริเวณหางตานะคะ เราจะลงกันแค่ครึ่งหนึ่งพอนะ ไม่ต้องลงมาถึงหัวตานะคะ เพราะว่าเราจะเว้นไว้ทาตัวไฮไลท์เนาะ พอลงเสร็จแล้วแป้งก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นสีนี้นะคะ เป็นไฮไลท์ที่มี glitter ตัวนี้เลย ในการลงบริเวณเปลือกตาด้านหน้าเนาะ สีชัดมาก เพื่อนๆก็จะเห็นเลยนะคะว่าแบบสีเขาเวอร์จริง ความ glitter ใดๆเอ่ยโอ้โห <laughs> เฮ้ยทุกคนมันหล่นอะ
ตัว glitter เขาคือมันชัดมากอะทุกคน ขนาดใช้สำลีเช็ดก็ยังไม่ออกนะคะ หรือว่ามันต้องชุบ cleansing วะ เฮ้ยแต่แป้งกลัวไอ้รองพื้นกับตัวคอนซีลเลอร์ที่เติมไปมันจะหายอะ
แต่มันก็ไม่ค่อยเห็นชัดแล้วนะ ใช้สีน้ำตาลลงใต้ตาเลย จากนั้นนะคะ แป้งจะมาใช้เป็นอายแชโดว์สีฝุ่นสีดำเนาะในการลงเปลือกตานะคะ วาดเป็นเส้นแบบอายไลเนอร์เนาะ ค่อยๆเขียนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ blend ให้มันมีความฟุ้งนะคะ แป้งจะใช้ cotton bud นะคะ ในการ blend อีกทีเนาะ มาปัดขนตาล่างกันต่อจ้า <laughs> ทุกคนเป็นไหมแบบเวลาเวลาที่เราปัดขนตาล่างอะมันจะต้องแบบอ้าปากไว้ มันเหมือนเราลุ้นนะทุกคน กลัวมันทิ่มตานะคะ ต่อไปนะคะ แป้งก็จะมากรีดอายไลเนอร์เป็นเส้นๆนะคะ ต่อไปแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการติดขนตานะคะทุกคน แป้งก็จะแบ่งขนตาออกเป็นช่อๆแบบนี้เนาะ สาเหตุที่ต้องแบ่งขนตาออกเป็นช่อๆเนี่ย เพราะว่าแป้งต้องการความเป็นธรรมชาตินะคะ เพื่อไม่ให้มันดูออกจากว่าแบบเราติดขนตา หลังจากติดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วกันเนาะ และเราก็ได้คิ้วกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเติมแก้มกันนิดนึงเนาะ แป้งก็จะมาใช้เป็นลิปของชาบิวเมคอัพนะคะในการลงเนาะ รู้สึกว่าเอามาลงแก้มอ่ะ มันเวอร์มากเลยทุกคน
สีมันน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดู
นี่เห็นไหมเขาก็จะมีความชมพูชมพูแบบชมพูตุ่นๆเขาก็จะมีความแบบชมพูสดใสอะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมา finish look ด้วยการทาลิปกันค่ะ วันนี้แป้งใช้ลิปของ Bobbi Brown นะคะ สีนี้เลย เนื้อลิปเขาจะไม่ได้แบบเป็นแบบ matte อะทุกคนมันจะมีความเป็น oil ๆนิดนึง มีความเป็น gloss gloss นิดนึงนะคะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บายค่ะ